มาแล้ว ดอกแรกแหกหมานพี่น้องเบิง จอดจักรยานไว้ดีอุ้ย ย่างไปย่างกลับมามาเจอโอ้ยพี่น้องจะเบิง
And?
เทค ปอด ดอกแรกแหกหมาน ปืด <laughs> โอ้ยย้อนแสง
<laughs>
ทู ปาด
Beautiful.
ดอกที่สามปาด สโลลี่พ่อใหญ่ อุ้ย
<laughs>
ดอกที่สาม
Chup chup.
พ่อใหญ่ค่อยเจอ ดอกแรกแหกหมาน โอ้บิ๊กว่ะพ่อใหญ่ ปาด
My first.
ดอกนี่พ่อใหญ่เจอ เปิด
I need go next time with other glasses. This is no good.
นี่มึงดอกนี่แม่
Very bad.
ปาดพี่น้อง เห็ดผึ้งเลือดเห็ดผึ้งแม่มด ปาดดอกนี่แม่
Five,
ปาด <laughs> พ่อใหญ่แล้วเจอ
six, seven, six, seven.
ไหนดูสิ ปา
One, two, three, four, five, six, seven.
ด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เบิ่งพี่น้องจะเบิ่งหนึ่งสอง ปาด สามสี่
Huh?
ห้าตรงไหนอีกอ่ะ
Yeah?
หก ปืดเอาเก็บเก็บ พ่อใหญ่อยู่เก็บติเลยเร็ว
Okay, I make video for me. This is my uh,
<laughs> แย่งกันเก็บเด้อพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง นี่ ฮู้ ว้าย เดี๋ยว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 
Must be eight.
โอ้ยพี่น้อง สมงามคักเถอะ พ่อใหญ่แล้วโมโหอัน อะไรอะ เอิดชา
Where is the boy from here?
โกเอาละอุ้ย ป้าดดอกนี่เมีย
Oh,
โอ้ ย
perfect.
อืม
Where are the people? You see them?
And this number
บ่ได้ตัดขาเด้อพี่ น้อง
eight you take same, yes? Oh.
อือฮึ เบิ่ง มองนี่แปดดอก
So I make photo same.
ปื๊ด บ่ได้ตัดขาเด้อพี่น้อง มาปั่นจักรยานเล่นเป็นเจอไหมมาซองปลาซื่อๆก็เจอ เห็ดออกแล้วพี่น้องเห็ดออกแล้ว เอาไปตัดขาบานเด้อพี่น้อง บ่ได้เอามีดมาแม่เบิงโอ้ย สะออนน้ำข่อยบ่พี่น้อง เห็ดผึ้งเลือดมาแล้วจ้าเห็ดผึ้งแม่มดมาแล้ว มาแล้วมาแล้วเห็ดผึ้งเลือดมาแล้ว พี่น้องเห็นบ่ นู่นอีกดอกหนึ่ง ว้ายงามคักพี่น้อง ตุข่อยมาปั่นจักรยานเล่นนะพี่น้อง แต่ว่าก็มาแวะป่าเห็ด เจอเห็ดอีหลีพี่น้องเห็ดออก เห็ดผึ้งเลือดออกแล้วแม่ ได้ยักดอกพ่อใหญ่ ได้ยักดอก
Look see.
ไหนโอ้ เอามาเบิ่งกันดู โอ้ จูมู
<laughs> Chumu chumu.
โชว์ตรงนี้ดิ turn turn เฮ้ย งามงามงาม ปลาเห็ดผึ่งเลือด
Extra. You do it. I throw some everything on my body.
Twenty-four ได้สิบสี่ดอกพี่น้องสิบสี่ดอก
Fourteen to twenty-four.
เอ้ย <laughs> สิบสี่ดอกกับ fourteen ไง เบิ้งพี่น้องเบิ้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 ง
Beautiful family.
เห็ดแรกของปี งามบ่พี่น้องงามบ่ เห็ดแหลกของปีนี้เด้อพี่น้องเด้อ แกงแซ่บแซ่บเลยพี่น้องเห็ดอันผึ่งเลือดนี่ เห็ดผึ้งแม่มดนี่ เห็ดที่ยายแก้วมักที่สุด ไปปั่นจักรยานเล่นกับพ่อใหญ่ ไปแวะป่าเห็ดโอ้ยออกอีหลีพี่น้อง ดีใจคัก อาทิตย์ที่แล้วไปบ่ออกแหมไปอาทิตย์นี้ออก ออกจนว่าใหญ่แหละพี่น้องเอ้ย ออกจนว่าสิเฒ่าละ เพิ่นฉ่ำเร็ว บ่ทันได้เฒ่าเด้อพี่น้อง ดอกบักใหญ่หนึ่ง สิเอาเสือเพิ่นไปปล่อยปลาคือเก่า ดอกใหญ่คักพี่น้องดอกเดียวแกงอิ่ม ดอกซ้ำนี่กำลังแกงแสบกรุบกรุบ พี่น้องเห็นบ่ กำลังสิปลูกผักพี่น้อง ตัดเห็ดได้แล้วก็สิขยายสวน เก็บผักไปปลูกขยายผัก ขอบคุณเด้อที่มาเบิ่งคลิปยายแก้ว